อุ้ย อุ้ย เต็มๆ คำ โอ้โหย จังหวะสิกระโดดครับ อันตรายแฮง โอ้ โอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้ย ใหญ่แฮงตัวนี้ ใหญ่กว่าเมื่อวานอีก โอ้ย หนักๆ อยู่เด้ทางงานนี่ หนักๆ อยู่ครับ เอาแล้วละ ได้ลุ้นแล้วละ เอาวันนี้ หนักๆ อยู่ หนักๆ อยู่ครับ ตายหมดเลยปลาเนี่ย เออ โอ้ ขาดอีกบ่นี่ เนี่ยหมดนี่ หลังนี่ก็คักนี่ บ่ฮู้ว่าตัวใด ตัวนี้คือตัวบุญบ่ครับ ครับ เพียกจม จมพอปลาเข็ง โอ้ ยังอยู่ อุ้ย ด้านหน้าครับ ด้านหน้า ด้านหน้า อุ้ย พุ่น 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 พุ่นเลย มาอีกแล้วครับ มาแล้วครับ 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 อุ้ย เป็นปลาอะไรมาดูครับ โอ้ โอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้ย ใหญ่แฮงตัวนี้ ใหญ่กว่าเมื่อวานอีก โอ้ย อึ๊บ โอ้ ขึ้นเรือไปก่อนครับ นี่ โอ้โห ที่เห็นขึ้นอยู่เมื่อวานนี้ มาแล้วครับ เย้ แต้มแรกแต่เช้าครับมื้อนี้ จำเลยพี่ ดีบ่งาง อู้ ปากยังอยู่ทุกคน ปลาไก่รุ่นครับ ตัวใหญ่มากครับ อ้าว มัน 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 ลุ้นกันต่อครับ ยับยับในบ่อทางนี้ โอ้ หลังหนึ่งขาดเลยครับ หลังทางพุ้นขาดเลย ไปทางเสือกเลย โหดแฮงเท่านี้ครับ หาย สุดยอดของความแรง ได้แล้ว ได้ตัวแล้วครับ นี่แหละครับ ที่สวยครับ ครับ ผลงานวันนี้ครับ หนึ่งแต้มครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ โอ้โห บิ๊กไซส์ บิ๊กไซส์ 3 โลขึ้นอยู่ครับ ตัวนี้ใหญ่เติบ ใหญ่ ใหญ่กว่าเมื่อวานตัวนี้ ใหญ่กว่าครับ หลังนี่ครับ ขาด เสือกขาดไปเลยครับ ปลาใหญ่กัด บ่อยู่ ต้องเปลี่ยนเสือกใหม่ครับ เวลามายักเบ็ด ต้องเปลี่ยนเสือกใหญ่กว่าเก่าครับ ปลาขาว ปลาเข็งนี่บ่ จะมาดิ้นแฮงแท้ โอ้ ปลาเข็ง คืออะไรครับ เอาเนี่ย ไม่ใช่ครับ อันหน้าเพียกหน้าจมครับ อยู่บ่น้อยเนาะ โอ้ จมแฮงเติบเลย คือจังนิ่งๆ อยู่บ่ครับ มาลุ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนักๆ อยู่เด้ทางงานนี่ หนักๆ อยู่ครับ เอาแล้วละ ได้ลุ้นแล้วละ เอาวันนี้ หนักๆ อยู่ หนักๆ อยู่ครับ ยุบยุบ โอ้ ตาย ตัวนี้แฮง ติดขอบปากนิดเดียว โอ้ เจ้าครับ นี่ เกี่ยวขอบปาก โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับ ประมาณ 3 โลอัพขึ้น สุดยอด สุดยอดครับ มันๆ เกี่ยวขอบปากนิด สวบเข้าขอบปากเลย โอ้ เหนียวยัง โอ้ย ตัวใหญ่แฮงครับ ใหญ่กว่าซุโตที่ได้มาครับ มันๆ ครับ โอ้ ข้างหน้านี่จมมาเปียกแดง บุ้มบุ้มบัมบัมอยู่ บ่ฮู้เป็นปลาหยังครับ นี่นี่นี่ แม่นเขาบ่ แม่นเขาบ่ เอาละ เอาละ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอ้ย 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 ครับ หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว เฮาหมานอีกแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวกันครับ ดึงเสือกเบ็ดก่อน โอ้ย โอ้ย เต็มเต็มคำ โอ้โหย จังหวะสิกระโดดครับ อันตรายแฮง โอ้โห อ้าว แต้มที่สองครับ โอ้โห ทางหน้าขึ้นอีกแล้ว โอ้ย ใหญ่แฮงตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวแรกอีก หนักเลย โอ้ นิดเดียวเกือบมันหลุด หมานๆ ครับ โอ้ย สองแต้มแล้ว ไซส์ใหญ่แฮง อ่ะ ย่างมาต่อครับ เอ้ย หลังนั่นกัดเหมือนกัน มันปลาเข็งน้อยปะ มันปลาเข็งน้อย ขึ้นอยู่ข้างเบ็ดเลยครับ แต่ขึ้นปุ๊บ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 อยู่เลย ปลากายใหญ่ ปล่อยเม็ด มีจักโต หมานไว้ น้ำมันลงแฮง มันนิ่งไง เห็นยิงยับเลยบ่ทางพุ้น เงียบเลย ผมว่าเหยื่อ ผมว่าเบ็ดผมมันใหญ่ ปลามันบ่กล้ากิน แต่ว่าปลาขาว แต่
ใหญ่ได๋ แต่ว่าอันนี้
ถ้าปลาขาวกินก็อยู่เลยครับ
ได้บ่
ได้สองตัวอ้าย ฮะ ได้สองตัว
ได้
ครับ แม่น
ว่านี่ถืกบ่
ถืกครับ เมื่อวานได้ตัวเดียว ครับ ผลงานเฮาเช้านี้ได้สองแต้มครับ ถือว่าหมานเติบอยู่ครับ เป็นปลากายไซส์ใหญ่เติบครับ คู่หนึ่งนะครับ เอา ตัวหนึ่งนี่ครับ ครับ ครับ พอได้เฮ็ดแป้งมันนะครับ ทอดแป้งมันแซ่บๆ อีกครับ นี่ สุดยอดเลย ประมาณหนักอยู่ประมาณได้ประมาณ 5 โลครับ รวมกัน หนักเติบครับ อ่ะ กลับบ้านแล้วครับ เนี่ยก็มาเจได้ 2 โล อีกตัวหนึ่ง ปลากายเอาไปทอดมัน
ขอบคุณค่ะ ทอดมันลูกชิ้นปลาส้ม
โอ้ยสุดยอดแล้ว
สามอย่าง
แซ่บครับ <laughs> แบ่งกันกินครับ แจกพี่แจกน้องกินแน่ครับ
ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้มยำ